วันก่อนต้มน้ำซุปแหมต้มซุปถั่วแดงลืมเลย หม้อเลยไหม้ทำไงดีขูดก็ไม่ออกล้างก็ไม่ออก คิดไปคิดมา โอ้ มีวิธีนี่หว่า ตอนนี้วิธีของเจสซี่ก็คือ เทน้ำลงไปเยอะๆเลย ให้มิดตัวเครื่องดำๆนะ แล้วก็เทน้ำส้มสายชู ลงไปแบบนี้ ภาษาไทยเจสซี่แย่หน่อยนะ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นต้มมันเลยจ้า ต้มให้มันเดือดพุดๆเลย เหมือนในวิดีโอแบบนี้เลยนะจ๊ะ ต้มประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ นาทีแบบนี้ หลังจากนั้นพอได้เวลาแล้วเราก็เทน้ำออกมานิดนึง เหลือเหลือนิดนึงอยู่ในหม้อนะ จะเทหมด หลังจากนั้นก็ใช้เบกกิ้งโซดาเลยจ้ะ ราดลงไปเลยโหฟูฟอด นี่เบกกิ้งโซดาจะไปกัดไอ้เครื่องไอ้อะไรที่เคลือบดำๆนี่แหละ ไอ้ตัวไหม้นี่แหละออกแล้ว ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะ ใส่ถุงมือแล้วก็ใช้ ฝอยขัดหม้อค่อยๆขัดมันเลยจ้า ขัดแป๊บหนึ่งมันก็จะหลุดออกมาแบบง่ายดายเลย แบบนี้เลย เชื่อไหมเอ่ย เหมือนหม้อใหม่เลยนะนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ขอบอกเลยนะว่าใช้ได้จริงๆ ใครที่ชอบต้มแกงหรือต้มซุปถั่วเหลืองถั่วแดงอะไรเนี่ย ทิ้งข้ามคืนน่ะลืมไปเลย ทำให้หม้อไหม้ไม่ต้องกลัวใช้วิธีนี้เลย หม้อมันจะกลับมาใช้เหมือนเดิมเลยจ้า เห็นไหมใหม่เอี่ยมเลย วิธีนี้ขอบอกเลยนะ สำเร็จรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูเท่านั้น